สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตมารีวิวกับน้ำหอมที่เป็นตัวที่คิดว่าเล็งแล้วก็อยากได้มามากที่สุดนะครับ กับเจ้าตัว Creed Aventus นะครับ นี่ก็ได้มาสักทีนะครับ หลังจากลองมาหลายขวด แล้วก็ลองตัวกลิ่นที่มันมีความใกล้เคียงกับตัวนี้ครับ ที่เขาแนะนำมาว่ากลิ่นมันเหมือน dupe ของตัวนี้เลยนะครับ แต่ก็อยากลองดูว่าถ้าซื้อของแท้เลยเนี่ย กลิ่นมันจะมีความต่างกันแค่ไหนนะครับ กับ Creed Aventus ในราคาขนาดนี้นะครับในห้างก็น่าจะสักหมื่นกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ตอนนี้ ตัวนี้ที่ผมซื้อมาก็เป็นไซส์ขนาด ร้อย มิลลิลิตร นะฮะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัว batch ใหม่นะครับซึ่ง Creed Aventus เนี่ย ตามที่ผมได้ดูรีวิวมาครับยูทูบเบอร์หลายๆคนเขาก็แจ้งใน YouTube เขาก็แจ้งว่าตัว Creed Aventus เนี่ยมันมีความต่างในแต่ละปีในแต่ละ batch ที่เขาทำออกมา กลิ่นมันจะไม่เหมือนกัน บางตัวกลิ่นส้มกลิ่นสับปะรดเด่น บางตัวกลิ่นควันเด่น บางตัวไม่หอม บางคนบางตัวก็ทน บางตัวก็ไม่ทนนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ใส่ใจหรอก จะแบรนด์ไหนก็ช่าง ขอแค่ได้ดมของแท้ก็พอใจแล้วฮะ ก็เลยเป็นที่มาของการได้จัดเจ้าตัว Creed Aventus ตัวที่เป็น original นี้มานะครับ ก็ตัวกล่องนะครับจะเป็นใช้ในลักษณะสีดำแล้วก็มีสีเงินแล้วก็รูปม้าเขียนคำว่า Aventus นะฮะ ค่อนข้างสวยเลยแหละ แต่ว่าราคาแพงขนาดนี้น่าจะทำกล่องได้ดีกว่านี้นะ <laughs> ความคิดส่วนตัวทุกคนเพราะว่าบางแบรนด์เนี่ยเขาราคาไม่แพงแต่กล่องสวยมากและกล่องใหญ่ด้วย อ่ะด้านหลังเขาก็เป็นภาษาประเทศอะไรไม่รู้ แต่ว่าก็มีภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะฮะ แล้วก็มีเป็นลายเซ็นนะครับ ตัวนี้ข้างบนก็จะมีเขียน Creed แล้วก็ตัวหนังสือเยอะๆเลยนะฮะ ข้างล่างก็ตรงนี้น่าจะเป็น batch นะฮะอของผมเนี่ยได้เป็น batch เอฟ ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใหม่เก่าแค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาแกะข้างในนะครับ ตัวนี้ผมแกะใช้ไปแล้วนะ แต่ว่ามาแกะ unbox ให้ทุกคนได้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันมีอะไรกันบ้างนะฮะ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับเอ่อเป็นใบอะไรไม่รู้ ใบ Creed เป็นเป็นใบน่าจะเป็นผู้ก่อตั้งทุกคนนะสองคนนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นใบที่บอกถึงประวัติเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์ Creed ต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้เราก็แกะเจ้าเป็นเจ้าตัวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอ่ะแล้วก็ก่อน ก่อน ที่ผมจะข้ามผมขอแจ้ง บอกเกี่ยวกับตอน ฟิล unbox กล่องเนี้ยครั้งแรกก่อนนะฮะว่าตอนที่แกะถุงพลาสติกออกมาตัวกล่องมันมีความหอมมากเหมือนเขาฉีดน้ำหอมใส่ เลยอ่ะเออมันมันไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ในซีลแล้วพอแกะมามันมีความหอม มาได้ยังไงจากตัวกล่องเนี่ยครับช่วงแรกๆดมก็เออฟินมากเลยรู้สึกว่าแบบโอ้ยของมีราคาดมแล้วกลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เป็นอะไรที่กิมมิคมากๆนะฮะ เอาละครับเราก็มาดูกับเจ้าตัว Creed Aventus นะฮะขวดนี้ผมขอบอกว่าเป็นขวดที่สวยมากๆสำหรับ เอ่อ Creed น้ำหอมแบรนด์ Creed นะฮะเป็นแบรนด์ niche นะครับตัวนี้ซึ่งคือถ้าเราไปเทียบกับตัว Absolute หรือ Silver Mountain Water เนี่ย มันจะเป็นขวดสีเดียว plain ๆสีเดียวกันไปเลยอย่างเจ้าสองขวดที่ผมวางอยู่ตรงนี้มันมันไม่ได้มีความเล่นลวดไม้อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยตรงเนี้ยมันทำให้เหมือนเป็นแบบ มีรอยหยักๆเห็นไหมเหมือนเป็นหนังหุ้มอยู่เลยแต่จริงๆมันไม่ใช่นะทุกคน แล้วก็มีสีเงินแล้วเราก็เห็นน้ำข้างในมันด้วยแล้วก็มี สีดำตรงนี้ Creed ซึ่งตอนที่ผมได้มานะครับก็ ค่อนข้าง งงนิดหน่อยนะเพราะว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ย Creed ล็อตแรกล็อตเมื่อก่อนเลยอ่ะฝาเขาก็จะเป็นแบบธรรมดาใช่ป่ะทุกคน แล้วล็อตหลังเขาก็มีการเปลี่ยนเป็นแบบ ใช้เหมือนเป็นเหล็กอะไรเงี้ยฮะให้มันดูแบบพรีเมียมมากขึ้นนะฮะแต่ก็ไม่ใช่แม่เหล็กอยู่ดีนะมันก็ยังเป็นเปิดปิดด้วยแรง อยู่ดีนะครับแต่ที่ผมได้มาแล้วผมงงมากเลยคือว่า ตัวตัวกล่องของผมอ่ะที่พนักงานขายเขาแจ้งว่ามันเป็นล็อตของใหม่ ของปีล่าสุดไม่ใช่ปีเก่า แต่ที่ผมศึกษาดู YouTube ก่อนหน้านี้ตัว Creed ตัวเนี้ยล็อตใหม่เขาบอกว่ามันเป็นสีสีใสมันจะเป็น Creed สีใสๆจะไม่ใช่สีดำ ซึ่งตัวสีดำเนี้ยมันเป็นล็อตที่ก่อนจะสีใส ก่อนหน้านู้นเขาจะใช้สีนี้และน้ำก็จะเป็นสีออกเหลืองๆหน่อยแต่ตอนนี้น้ำเป็นสีใสแล้ว แล้วพอล็อตล่าสุดก็จะน้ำสีใส Creed สีใสพอผมได้มาผมก็เฮ้ย ใช่เป็นเนี่ยแท้ป่ะเนี่ย <laughs> ก็แอบมีความกังวลเล็กน้อยแต่ว่ารู้สึกว่ามันมันน่าจะแท้เพราะว่า ตัวกล่องตัววัสดุอะไรทุกอย่างเขาแบบดีมากๆมันไม่น่าใช่ของปลอมเลยครับทุกคนเออเอ่อทีเนี้ยผมก็เลยลองไปรีเสิร์ชดูนะครับก็พบว่าอ๋อถ้ามันเป็นล็อตใหม่ที่เป็น ที่เป็นแบบ F ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามหก อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ศูนย์ศูนย์สาม สามศูนย์ศูนย์ สามหนึ่งสามสองสองศูนย์ อะไรแบบเนี้ย มันจะมีบางขวดที่เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ซึ่งผมไปดูรีวิวต่างประเทศแล้วเขาก็แจ้งว่า จริงๆตัวเนี้ย มันใหม่กว่า อีก ใหม่กว่าไอตัวสีใสอีกที่ผมดูมาก่อนหน้านั้น เพราะว่าอันนั้นใหม่แล้วผมพอได้มาลอง search ดูเออมันใหม่กว่าอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาบอกว่ากลิ่นของล็อตที่มันทำ Creed สีดำเนี้ยมันทำให้กลับมาดีขึ้นกว่าตัวล็อตสีใส นะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต่างอะไรกันมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าไม่เคยไปดมของของเก่านะครับทุกคนก็ ประมาณนี้ เออเนี่ยตัว Creed ก็จะประมาณนี้ทุกคนกับน้ำหอมนะฮะ ก็ด้านหลังก็ประมาณนี้ ตรงตูดก็เป็นแบบนี้ ก็จะมีพวกล็อตพวกอะไรพวกนี้นะครับ เปิดมาฝาตรงนี้มีน้ำหนักนะทุกคนค่อนข้างแบบ แข็งระดับหนึ่งเลยนะฮะ นี่ หอม ถ้าดมกลิ่นตัวนี้ทุกคนมันจะเป็นกลิ่นแบบแนวเอ่อตัวตัว main มันอะมันจะเป็น fruity sweet woody leather smoky citrus musky tropical fresh mossy นะฮะทุกคน ก็มันก็อยู่ที่ว่า มันจะรู้สึก feel ประมาณไหนแต่ละเนื้อผิวของคนนะทุกคน มันตัวนี้มันใช้ได้ทั้ง หน้าร้อนหน้าหนาวกลางคืนตอนเช้าอะไรพวกเนี้ยใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยฮะ ตัวนี้มันเป็นตัวที่ดังมากตัวหนึ่งเลยแหละ แต่ว่ากลิ่นมันอาจจะไม่ได้อยู่ทนเท่าพวก เอ่อกลิ่นอะไรที่มันแบบจี๊ดๆหน่อยอ่ะมันมันเป็นกลิ่นที่แบบไม่ได้กระจายตัวได้ขนาดนั้นนะครับ แต่เป็นกลิ่นที่หอมสดชื่น fresh มากนะฮะตัว top note ของเขาตัวนี้มันก็จะเป็น bergamot blackcurrant apple lemon แล้วก็ pink pepper ส่วนมาช่วง middle note เนี่ยมันจะออก pineapple patchouli แล้วก็ macaroon jasmine ส่วนช่วงปลายเนี่ยก็จะเป็น musk oakmoss ambroxan แล้วก็ sandalwood นะฮะทุกคนก็เท่าเท่าที่ผมลองใช้ตัวเนี้ย ค่อนข้างดีนะ กลิ่นมัน ตัวล็อตเนี่ยที่ผมฉีดกับผิวผมผมรู้สึกว่ามันสับปะรด มาดำค่อนข้างเยอะนะฮะอืมมีสับปะรดแล้วก็ช่วงปลายๆก็ออก ควันๆหน่อยสำหรับผมนะฮะมันก็จะมีความแบบ เอ่อแต่มัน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 อยู่ไม่นานนะอย่างต้องขอบอกก่อนรู้สึกว่า สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยกลิ่นมันก็เริ่มจางแทบจะไม่ค่อยได้กลิ่นแล้วครับ แต่ว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าใส่ใส่ฉีดไปแล้วคนอื่นได้กลิ่นอ่ะมันเป็นอะไรที่หรูหรามากนะครับดูดีมากกับเจ้าน้ำหอมตัวนี้ อืมใครชอบก็ไปหาซื้อกันได้นะครับตอนนี้ของก็ยังพอหาได้เรื่อยๆหรือไปดูที่ช็อปก็ได้ครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอรีวิวเจ้า Creed Aventus เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าผมมารีวิวน้ำหอมตัวอื่นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็จะพยายามช่วงนี้ก็สะสมอยู่ก็ถ้าเจอตัวไหนที่รู้สึกว่าหอมถูกใจจะเอามาแนะนำเพื่อนๆอีกทีหนึ่งครับก่อนไปผมให้คะแนนตัวนี้ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ครับ แค่อีก ศูนย์จุดห้า มันติดทนกว่านี้สัก สองสาม ชั่วโมง ผมคงให้ สิบ ไปแล้วนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย